นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น <coughs> ณ บัดนี้ถึงเวลานั่งสมาธิภาวนา ให้พากันนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตา นึกภาวนามรณังเมภาวิสติ มรณังเมภาวิสติทุกลมหายใจเข้าออกรวมจิตใจเข้าไปเตือนใจของเราทุกๆคนว่า มรณะมรณัง ความตายเมเราหมายถึงตัวเราด้วยถึงบุคคลผู้อื่นสัตว์อื่นในโลกนี้ด้วย ที่เกิดมาแล้วย่อมมีความตายเป็นผลที่สุด หนีไม่พ้น พระพุทธองค์ ท่านจึงสอนให้ภาวนามรณกรรมฐาน ครั้งหนึ่งพระองค์ทรงถามพระอานนท์พุทธอุปถากว่าดูก่อนอานนท์ วันหนึ่งหนึ่งอานนท์นึกถึงความตายได้วันละกี่ครั้ง ท่านพระอานนท์ก็ทูลตอบพระพุทธองค์ว่าข้าพระพุทธเจ้า นึกถึงความตายวันละหลายพันครั้ง พระองค์ก็ทรงตรัสตอบอีกว่า อานนท์วันหนึ่งนึกถึงความตายหลายพันครั้งนั้นยังประมาทอยู่ ต่อไปให้อานนท์นึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก แม้เราตถาคต ก็นึกถึงความตายนี้ได้อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก นี่เป็นหลักฐานพยานในการที่ระลึกถึงมรณะภัยคือความตาย ให้รู้สึกสำนึกตัวไว้ เพราะว่ามนุษย์คนเรานั้น ไม่ค่อยได้นึกถึงความตาย ถ้านึกถึงความตายนั้นก็กลัวมันจะตายเร็วเข้า เพราะคนเราทุกๆคนนี้ ยังไม่ยอมตาย ยังไม่วางขันธ์ทั้งห้าได้ จะเอาขันธ์ทั้งห้าไปให้ได้100 ปี1,000 ปีไม่ยอมตายง่ายๆแม้ความตายมาถึงเข้าจริงๆก็ยังไม่ยอมอีก นี่คือว่าเป็นเครื่องเตือน เราท่านทั้งหลายให้รู้สึกสำนึกตัวว่า อันภัยพิบัตินั้นมันอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ก็เหมือนคำที่พระองค์ทรงเตือนให้ภาวนาว่าทุกลมหายใจ เวลามันจะเกิดภัยอันตรายใดๆแก่ เรื่องของมนุษย์ชีวิตมนุษย์ก็ตามจากวัตถุเข้าของของมนุษย์ก็ตาม เวลามันจะเกิดขึ้นไม่ได้มีบอกล่วงหน้า ไม่มีป้ายบอก เวลามันเป็นขึ้นก็เอาเลย ดูนะเมื่อวานนี้เวลา20 น.เกิดเป็นไม้หักลงมาจากบนยอดภูเขา แต่บังเอิญโชคยังดีอยู่มันไม่ไปตำกุฏิหลังใดหลังหนึ่งเพียงเฉียดเฉียดไปเท่านั้น นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าที่เราคิดเอาเองว่าไปเอง ไม่เป็นไร เราก็อายุยืนไม่เป็นไรยังไม่แก่ยังไม่เจ็บไม่ไข้และยังไม่ตาย อันความตายนั้นมันมาจากเรื่องราวภายนอกก็ได้เรียกว่าอุปัทวเหตุต่างๆมันอาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลาที่เราไม่ได้คิดไม่ได้ฝันไว้ นี่แหละ การภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกนี้ จึงเป็นอุบายที่ดีที่สุด เมื่อภัยอันตรายมาถึงเข้าจริงๆไม่ว่าผู้ใดแหละเมื่อถึงเวลามันมี แต่เมื่อมันยังไม่ถึงเวลามันก็เหมือนว่าปลอดภัยอันตราย เพราะชีวิตของคนเรานั้น มันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา โดยเฉพาะในยุคนี้สมัยนี้นั้น ภัยอันตรายอันเกิดจากยวดยานพาหนะที่เราท่านทั้งหลายไปมา อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา อย่าได้ประมาทแต่ถ้าผู้ใดมานึกถึง มรณังเมภาวิสติเราต้องตายได้ทุกเวลา จะไม่สะทกสะท้านย่านกลัวต่อภัยอันตรายนั้นมากมายเท่าไรนักเพราะได้นึกอยู่ในใจเสมอว่า ความตายของคนเรา มีได้ทุกขณะทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออก บางคนนั่งอยู่ดีๆก็เกิดเป็นลมชักขึ้นมาตายไปก็ได้ หัวใจวายก็ได้เส้นประสาทแตกก็ได้ อะไรต่อมีอะไรเรื่องความตาย นอนหลับไปเฉยๆตายไปก็มี มรณังเมภาวิสตินี้แหละให้นึกอยู่เสมอในดวงใจเตือนใจไว้ก่อน เมื่อเตือนใจไว้ก่อนก็ย่อมปลอดภัยไว้ก่อน เมื่อปลอดภัยได้แล้วในใจถ้าใจนั้นปล่อยวางโลกนามกายใจได้หมดแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจะไม่ต้องมาเกิดอีกไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตายต่อไปอีก ยังไงเสียรูปร่างกายนี้ มันจะต้องมีเวลาแตกเวลาดับเป็นธรรมดา ดังนั้นอย่าไปกลัว ถ้ากลัว แล้วให้ภาวนา ถ้ายังกลัวอยู่ก็ให้ละกิเลสให้มันเบาบางหมดสิ้นไป ตัวกิเลสและที่มันกลัวภัยอันตราย คือมันจะเอาให้พ้นจากความแตกความตายให้ได้ กินยา กินข้าวดื่มน้ำ ยกยาอะไรต่างๆนานาก็เพื่อป้องกันภัยพิบัติที่จะไม่ให้บังเกิดมีขึ้นใน โลกประขันร่างกายนี้ พยาธิโลคาอันใดมีอยู่ก็จะไม่ให้เกิดขึ้นอันนี้เป็นความคิดความนึกของจิตใจ แต่เหตุการณ์สิ่งแวดล้อมบุญบาปของตัวเองทำมาอย่างไรนั้น มันจะต้องเป็นไปตามความจริง คนเราทำดีย่อมได้รับผลดี กฎของกรรมมีอย่างนี้ คนเราทำชั่วย่อมได้รับผลชั่วผลทุกข์ ความจริงจะสุขก็ดีจะทุกข์ก็ดีไม่ใช่คนอื่นทำให้ เป็นเรื่องของเราทำเองทางนั้น การนั่งสมาธิภาวนาหลับตานึกถึงภัยอันตรายที่จะมาถึงตัวเองอยู่เรียกว่ามรณกรรมฐาน อันนี้ก็เป็นเครื่องสะกิดเตือนจิตใจ ดวงที่มีความรู้อยู่ในตัวในใจนี้ให้ตั้งอกตั้งใจ อย่าไปนอนหลับนอนฝันอยู่ จงเป็นผู้ตั้งใจให้มั่นคงมองเห็นชีวิตของตนนั้นเหลืออยู่แค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเท่านี้ ไม่ใช่ว่า วันคืนเดือนปีที่เรานับกันไปเท่านั้นปีเท่านี้ปี อันนั้นมันนับเอาวันคืนเดือนปีที่มันล่วงเลยไป วันเวลาที่มันเหลืออยู่เดี๋ยวนี้เวลานี้ก็แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านี้แหละ ไปหน้าก็ไม่มีคืนหลังก็ไม่มี มีอยู่เฉพาะเวลาปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้ เมื่อผู้ใดคิดได้เจริญได้ กำหนดได้พิจารณาได้มีสติได้ในหัวใจอย่างนี้อยู่ ใจก็ย่อมตั้งมั่นอยู่ใน ภาวนา ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิตั้งมั่นอยู่ใน สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน รวมจิตรวมใจเข้ามาไม่ปล่อยให้จิตใจฟุ้งซ่านรำคาญไปในที่ใดๆตั้งใจมั่นลงไปทุกลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าจิตนี้ยังไหวหวั่นพลันพรึงแส่สายไปในที่ต่างๆก็นึกมรณังเมภวิสตินี่แหละ เตือนจิตดวงนี้ให้รู้สึกโยภายในทีเดียว ไม่ใช่ว่าเรานึกแล้วจะให้คนอื่นรู้ไม่ใช่อย่างนั้นนึกให้ใจเรารู้ ให้ใจเราเตือนใจของเราอยู่ทุกเวลา ว่าตัวเราที่ไหนของเราที่ไหน ตัวเราจริงไหมรูปนามกายใจนี้ ถ้าเป็นตัวเราจริงแล้ว ก็ไม่ควร เปลี่ยนแปลงไปในที่ต่างๆควรไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้และไม่ตายด้วย เพราะจิตใจมันไม่ต้องการความตายนั้น ถ้ามันบอกไม่ได้ว่าไม่ฟังแล้ว นี่แหละท่านจึงให้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อน แม้ยังไม่แก่ก็เตือนจิตนี้ว่าผลที่สุดมันต้องแก่ชรา แม้ยังไม่เจ็บมันก็จะต้องเจ็บวันหนึ่งให้จนได้มันยังไม่ตายก็จะต้องตายวันหนึ่งจนได้ จิตอย่าได้ประมาท อย่าไปมัวกลัวมัวหวาดสะดุ้งอยู่ไม่ได้ ตั้งใจให้ดีเพียรเพ่งดูในใจให้ทั่วถึงว่าสารีระร่างกายนี้ มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่าน้ำเลือดน้ำเหลือง เต็มไปในร่างกายสังขารอันนี้ มันรอเวลาแตกดับทำลายอยู่ทุกเวลา มรณะกรรมฐานนั้น จึงให้พากันเจริญอยู่เป็นนิจ ให้สมกับพระพุทธองค์ผู้มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่เราท่านทั้งหลาย พระองค์เตือนไว้แล้ว ตั้งหลายพันปีมาแล้วว่า ให้นึกได้ทุกลมหายใจ จงนึกโยเสมอ จงเจริญอยู่ทุกเวลามรณังเมภวิสติ อย่าไปมัวนึกถึงสิ่งอื่น อย่าไปเสียดายสิ่งอื่น ต้องเสียดายเวลาที่เราปล่อยให้มัน หมดไปสิ้นไป โดยไม่ได้นึกภาวนาในใจนะอันนี้เสียมาก ในใจของเราให้มันทัดที มีเครื่องเตือนให้เราเห็นแล้วว่า ภัยอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ไม่ว่าบุคคลใดใครจะมายึดมั่นถือมั่นว่าเราไม่เป็นไรไม่ได้ เมื่อใครมองเห็นว่าภัยอันตรายเกิดขึ้นมาได้ทุกเวลาก็รีบภาวนาทำความเพียรละกิเลส กิเลสนั่นแหละเป็นตัวสำคัญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ดีพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายก็ดี ท่านไม่กลัวภัยอันตราย ไม่ว่าช้างจะทำลายท่านก็ไม่กลัว ท่านไม่หนี ไม่วิ่งหนีเหมือนปุถุชนคนเราเพราะท่านเสียสละแล้ว มันจะแตกตายที่ไหนท่านก็ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวความตายเพราะว่ามันหนีไม่พ้น มันจะตายเวลาไหนท่านก็ยอมตาย แต่มนุษย์ปุถุชนคนเรานั้น ไม่ได้ พอเกิดมีเสียงโครมครามขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรก็ต้องเอาฝ่ามือคุมศีรษะของตัวเอง แล้วถ้ามันลงมากองศีรษะเราจะ ทนไหวไหมเถอะ มือเท่านั้นไม่ทนหรอก จงภาวนาทำใจของตนให้มันแน่วแน่ทีเดียว ไม่ต้องหลบไปไหน หลบเข้าในใจนะมรณังเมภาวิสติ เราต้องตาย เมื่อหลบเข้าไปนี่แล้ว จิตมันย่อมมีความอุ่นใจจิตตั้งมั่นมันก็อุ่นจิตอุ่นใจแหละ ไม่กลัวภัยอันตราย เมื่อจิตอุ่นใจสงบระงับแน่วแน่ก็นึกให้ได้เจริญให้ได้ว่าการที่จิตนี้จิตของเรามายึดมั่นถือมั่นในเบญจขันธ์ ในรูปขันธ์ ในนามขันธ์ ยึดว่าตัวกูของกูตัวข้าของข้าตัวเราของเรา ของเราที่ไหนตัวเราที่ไหน ดูให้ดีกำหนดให้ได้ ถ้าเป็นตัวเราบอกไม่ให้แก่ได้หรือ เวลามันจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บอกให้มันหายเอา ถ้ามันบอกหายได้ก็ชื่อว่าเป็นตัวของเราจริงๆอันนี้บอกมันก็ไม่ฟัง ไม่มีผู้มาฟังด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้แหละ พระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยเจ้าทั้งหลายก็ดี ท่านรู้เท่าทัน คือท่านปองวางเรียกว่าวางขันธ์ทั้งห้า วางขันธ์ทั้งห้าก็คือวางจิตที่มายึดมาถือว่าตัวเราของเราตัวข้าของข้าตัวกูของกูข้าเป็นนั่นข้าเป็นนี่ ยึดมั่นถือมั่นในหน้าตาชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆยึดมันก็เท่านั้นไม่ยึดมันก็เท่านั้นจงกำหนดภาวนาในใจอยู่เสมอ มรณังเมภาวิสติเตือนจิตดวงนี้ไม่ให้ประมาทมัวเมา จิตที่คิดฟุ้งซ่านไปหาคนโน้นไปหาคนนี้ไปสิ่งถิ่นนั่นถิ่นนี้ฟุ้งซ่านไป นั่นแหละเรียกว่าจิตประมาท จิตประมาทมัวเมาไม่ได้นึกถึงมรณังเมภาวิสติทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เพราะความตายมีอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก แต่มันยังไม่ถึงตัวเราเท่านั้นแหละ มันยังถึงบุคคลอื่นอยู่ สัตว์อื่นอยู่ ความตายของสัตว์ทั้งหลายไม่มีเวลา ในขณะชั่วระยะที่เรานั่งภาวนาอยู่นี่ ก็มีคนตายมีสัตว์ตายอยู่เรื่อยติดต่อนอเนื่องกันมาตลอดเวลา แม้ตัวเราที่นั่งอยู่นี่ก็ดี นั่งอยู่ดีๆตายก็ได้นอนอยู่ดีๆตายก็ได้ ยืนอยู่ดีๆเกิดลมขึ้นมาอะไรขึ้นมาตายได้ เดินไปดีๆก็ตายไปรถไปลาที่เราชอบกันไปนักหนา นั่นแหละยิ่งใกล้มรณะ กรรมฐาน รถพลัดตกลงไปข้างถนนเมื่อใดเวลาใดเราก็ตาย ฉะนั้นตายได้ทุกเวลา เราตายได้ทุกเวลาแล้วเรายังจะประมาทอยู่หรือ ยังไม่ตั้งอกตั้งใจอีกหรือ ต้องเตือนใจของตัวเอง ที่จะพ้นจากความแตกความตายนั้นต้องถอนตัวอุปทานความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตน ความยึดมั่นถือมั่นในรูปในนาม เมื่อยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ยังไม่ปล่อยวางแล้วนั่นแหละตัวตายละ ตายแล้วก็เกิดงอกขึ้นมาอยู่ละ ตายแล้วก็เกิดมาเกิดมาเป็นคน ก็มาทนทุกข์ทรมานไปอีกเกิดมาเป็นสัตว์ก็มาเป็นอาหารมนุษย์และอาหารสัตว์ทั้งหลาย มีชีวิตขึ้นมาผู้อื่นก็ข่มเหง กินเนื้อกินเลือดของเรา นะ มันทุกข์ขนาดไหนนะ ร้องสุดเสียงมีความทุกข์ขนาดหนักจนเหลือวิสัย ดังนั้นการภาวนานี้แหละเป็นกิจสำคัญที่ทุกคนทุกลมหายใจอย่าได้ประมาท นึกให้เห็นเจริญให้เห็น วิธีใดสิ่งใดที่จะเห็นได้ด้วยจิตใจของตน ก็มีช่องทางอยู่แต่ละบุคคล ไม่ใช่เหมือนกัน มันจะรู้สึกขึ้นมาได้ในวิธีการกำหนดอย่างไรพิจารณาอย่างไร ในความเกิดในความแก่ในความเจ็บไข้ได้พยาธิและในความตาย จิตมันจะรู้สึกสำนึกตัวได้เวลาใดเราก็หมั่นนึกในสิ่งนั้นๆบ่อยๆจนมันมองเห็นได้จนมันรู้ได้เข้าใจ อันรู้ได้เข้าใจภายในนั้นมันไม่เหมือนคำที่เราฟังนี่มันซาบซึ้งตรึงใจ มันซาบซ่านเข้าไปเหมือนกับเข้าไปในกายในจิตทุกซอกทุกมุม จึงได้ชื่อว่านึกถึงมรณะภัยคือความตาย ได้ มันซึมซาบเข้าไปในเนื้อในเอ็นหมด รู้ทีเดียวรู้สึกในใจนั้นมรณะกรรมฐาน เมื่อมันรู้สึกแล้วก็รีบเร่ง รักษาศีลห้าศีลแปดศีล10 227ตามหน้าที่ของตน ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนา นึกถึงพุทโธคุณพระพุทธเจ้าได้ทุกเวลา นึกถึงมรณังเมภาวิสติเราต้องตายได้ทุกเวลา รวบรวมกำลังจิตกำลังใจให้สามารถอาจหาร ตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งจิตตั้งใจภายในขึ้นมาเรียกว่าไม่นอนหลับทับจิต เป็นผู้ตื่นตัวอยู่เสมอ เมื่อมีภัยอันตรายมาถึงตัวเขาก็ไม่ต้องร้องไห้เสียใจ เพราะว่าสังขารทั้งหลาย มันย่อมเป็นไปตามเรื่องของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เราจะไปร้องไห้เสียใจก็เท่าเก่าเราจะไปดีอกดีใจเพลิดเพลินมันก็เท่าเก่านั่นแหละ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายจงเป็นผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ มีสติสัมปชัญญะในดวงจิตดวงใจ จงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้เข้ามาตั้งภายใน ไม่ว่าเฉพาะแต่ตั้งภายในเท่านั้นตั้งภายในเป็นสถานที่เท่านั้น เมื่อตั้งภายในแล้วก็จะต้องตามรู้ตามเห็นว่าอะไรมันเป็นอะไรจึงได้มาเกิด มันเหตุการณ์อะไรจึงได้มาเกิดเพราะอะไรเพราะกิเลสกองไหน กิเลสราคะหรือกิเลสโทสะหรือกิเลสโมหะมันพาให้มาเกิดนี้ อวิชชาตัณหาอยู่ที่ไหน จึงได้มาเกิด มันเกิดขึ้นจากที่ไหนมันรูปร่างกายเกิดหรือว่าจิตมันเกิด อันรูปร่างกายเกิดนั้นเป็นธรรมดาของโลก ตัวสำคัญนะมันจิตมันเกิดจิตมันหลง จิตมันมีความยินดีพอใจ ลุ่มหลงไปตามอำนาจกิเลสนั่นแหละตัวเกิด ความยินดีความยินลายความโกรธโลภหลงยังมีอยู่ในจิต จิตไม่แจ้งด้วยสติปัญญาจึงได้มาหลงเมื่อหลงแล้วมันก็เกิดแหละ เมื่อเกิดมาแล้วว่า จะไม่ให้มีทุกข์มันก็ห้ามไม่ได้ละมัน เพราะมันเกิดมา เพราะว่า ความทุกข์ทั้งหลายแหล่มันมาจากความเกิด ความเกิดจริงๆก็จิตนั่นแหละเป็นตัวเกิดเป็นตัวปรุงตัวแต่งตัวยินดีพอใจเพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์กิเลสกามวัตถุกาม ไม่มองเห็นทุกข์เห็นภัยไม่เห็นแจ้งในอริยสัจธรรมทั้งหลาย เนี่ยไม่เห็นทุกข์มันเห็นเป็นความสุขไป นั่นแหละตัวเห็นเป็นความสุขนั่นแหละมันตัวทุกข์แหละ มันสร้างแต่ความทุกข์ ติดอยู่ในความทุกข์พัวพันอยู่ในความทุกข์ ไม่ได้แก้ไขจิตใจนี้ให้แจ้งให้ขาวให้สว่าง โมหะความหลงความมืดไม่แจ้งด้วยสติปัญญาญาณอันวิเศษ เป็นโอบายละกิเลสยังไม่แจ้งขึ้นในจิตในใจจิตชื่อว่ามืด มืดก็ไม่เห็นหนทาง ไม่มีทางเดินเมื่อเดินไปก็โดนไม้โดนไหลโดนขวากโดนน้ำ เพราะความมืด อวิชชาความไม่รู้ตัวความไม่รู้ใจความไม่ภาวนาอยู่ ไม่นึกถึงมรณงเมภวิสติเราต้องตาย เมื่อเริ่มหลงแล้วจิตมันก็ไป สุ่มๆอย่างนั้นแหละ ทำไปพูดไปคิดไปปรุงไปแต่งไปกินไปนอนไปวุ่นวายไป ทีนี้เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเอาละหน้าหิ้วคิ้วขมวดเป็นทุกข์เป็นร้อนวุ่นวายกลัวตายขึ้นมา ยิ่งเมื่อถึงความตายจริงๆเราจะไปวุ่นวายรับศีลรับพรอย่างนั้นยังไม่ได้ทั้งนั้น ความตายนั้นเมื่อมันมาถึงเข้าล่ะ มันไม่มีเวลาไม่ให้โอกาสเลย เหมือนไม้ที่หักล้มตายลงมาอย่างนั้นแหละ ถ้าใครไปอยู่ที่มันหักมันล้มแล้วก็จะมีเวลารับศีลรับพรเวลาภาวนาได้หรือ ถ้าไม่ภาวนาไว้ก่อน ไม่ละกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดไปสิ้นไปเสียก่อน จะไปทำเอาเวลานั้นมันเป็นความยุ่งยากเป็นไปได้ยากที่สุด บัดนี้เวลานี้แหละกายวาจาจิต ยังมีชีวิตอยู่ พอที่เราจะภาวนาได้แล้วก็ต้องให้พากันตั้งอกตั้งใจ อย่าได้ประมาทมัวเมา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้